สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนบัค Attack on Titan นะฮะ เราก็ต้องใช้รีไวหรือว่าตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะเผื่อคนอื่นจะรู้ว่าต้องใช้ตัวอะไรได้ ก็คือวิ่งเข้ามาให้ติดกำแพงเลยนะฮะ คลิกขวาเป๊ะเดินหน้าไปด้วย ก็เข้ามาในตัวบ้านนะ แต่ผมคิดว่าถ้าทำอีกมันก็คงจะเข้าไปไม่ได้แล้วแหละ นี่ก็คือบั๊กอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงกลัวหลุดกลัวหลุด เดี๋ยวเราอยู่ในตัวบ้านแล้วนะ ไททันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ทุยถ้าพวกวิปริตกระโดดมา หรือว่าไอตัวไททันอะไรก็ได้อะที่มันตีตีตีอะ มันก็โดนเราได้นะ ถ้าเราหลบไม่ทัน นะฮะ โอเค เราจะลองไปทำกับบ้านหลังอื่นดู นะฮะ จะได้หรือเปล่า เฮ้ย คือ มังกรคุก โอเคนะฮะ อันนี้ก็เข้าไปสุดบ้านแล้วอะ ทำไมมันมาสูงจังวะ เอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บนะ ทำไมเป็นแบบนี้ฟะ โอเค ตัวนี้ก็จะเอาใหม่ละ คลิกยิงฟลิงไว้ คุยนะฮะ เข้าไม่ได้ เอ้ย เข้าได้อยู่หรอก ยังไม่ติด ก็ถือว่าติดแล้วบ้านหลังนี้ล่ะ ขอหลังคาต่ำๆหน่อย เอ้ย สูงๆ เข้าไปแล้วนะฮะ ยอดเยี่ยมเป็นการบั๊กนะฮะ แต่ยิงฟลิงออกไปด้านนอกได้ด้วย เหมือนตัวบ้านเป็นแค่นั้น เหมือนเป็นแค่อากาศเลย <laughs> นะฮะ วันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วนะ ยูฮู